ไปเลยนี่แหละ อาทิตย์นี้คู่เอกหันหลังแทงนะครับมาแล้วคู่เอกช่อง7สี ซื้อตีมวยแซงน้องลาเอา
เพชรทองหล่อครับ
ฝากเชียร์เพชรทองหล่อด้วยครับมาเก็บตัวเกือบ3 เดือนได้มั้งเนี่ย เกือบ3 เดือนเด้อฝากเสื้อหน่อยเด้อครับเด้อแล้วก็ ต่อยกับใครนะ
ไปกับ
หยกพลังชัย หยกนี่เป็นมวยแข็งแรงแต่พูดถึงราคาหน้าเสียเขาดีเนาะเขาแข็งเนาะ ต่อยกับหยกหยกจะเป็นมวยขวา
หยกเป็นมวยอะไรหยก
มวยขวาฝีมือด้วยแต่เข่าก็ไม่ใช่ว่าจะเข่าแบบเอาแบบว่าเข่ามันโพแก้วโมเมนต์นี่ เขาจะไปเรื่อยๆเขาจะย้ามาทำ เขามวยขวา เรากาดซ้ายได้เนาะ กาดซ้ายเลยนี่ เข้ามา เข้ามาเราสัญญาณแดงมันต้องไปเลย อ้วนดิถามมันเลยดิ บอ เลย โอ้ดิเข้ามาวงใน ไปเลยนี่แหละ เดี๋ยวเขาสิรู้ หันบางมวยกันนั่นเดี๋ยวเขาสิรู้เขาสิรู้อ่ะ เราสัญชาตญาณมือขวามันต้องมาเลยมือขวาเนี่ย ไปก่อนเลย ยืดตัวขึ้น ยืดนั่นแหละ เจ็บบ่ แขนเดียวกันหน่อยเหรอ ตายนี่แขนนี่หักแล้วนี่ ไม่ตังด้วย
หันหลังแทงครับหันหลังแทง
ครับสัญชาตญาณคนมือมันจะไปก่อนเลยจะเป้านี่แหละมาเลยเขามาเข้ามันมาความเลย เล่นทำไมมาดิ ซ้ำเนี่ย แต่ว่าเขาเดินเข้ามาเดี๋ยวเขารู้อ่ะ
เขารู้เขารู้ แผนเดียวกันแผนเดียวกัน
มึง พังเนี่ย
เขาจะรู้ดิ
พังเนี่ย รูปร่างมันเสียเปรียบ และหยกก็ไม่ใช่ว่าจะมวยเข่าแบบอย่างนี้
ไม่ใช่เข่าเหนียวไม่ใช่เข่าจ๋าเนาะ
ส่วนมากอะขอราคาหนาเชียร์เฮ้าขอให้พี่น้องช่วยเชียร์น้องผมด้วย บางทีแล้วยังไม่ตีเข่ากันเลย ไหว้ครูหรือว่าตีป้อแปะราคาไปหาหนึ่ง10 1โมเมนต์นี่ มันต้องเป็นกลาง ชนะคือชนะครับแพ้คือแพ้
ไอ้น้องซ่อมเต็มที่เลยเนาะ
3 เดือนได้พี่น้องไม่อยู่3 เดือน4 เดือนเนี่ย
<laughs>
แต่ว่ามันขึ้นมาเขาขึ้นมาก่อนล่ะ ก่อนเลย เอาก่อนเนี่ยไม่หนี ห้ามหนี บ่หนียืนเล่นมาเลยถ้าตัวเป็นยกกัน ดันสู้ดีดันสู้เลยนี่ มันจิ้มซ้ายมา มากครับสัญชาตญาณมันต้องมากกว่าเราเนี่ย มวยสัญชาตญาณมวยขวามือซ้ายต้องมาแล้วเนี่ย ไปดิ ไปดิ เข้ามาก็ไล่แขนไม่หนี ปึ๊บหลุดแขนไล่แขนสูงลงหลุดลงนี่คุมไว้เลยเนี่ย แต่นี่ก็หันหลังแทงดิ
ตามแผน
อย่าบอกเขาเดี๋ยวเขาจะงูเดี๋ยวมือเอาอีก เดี๋ยวสอนลูกชนะพ่อมีลูกชนะด้วย แบบนั้นดิ อย่าหันมาอย่าหันมาหันไปเบิ่งบรรยากาศ น้ำมือขวาลูกชนะ นวลเกี่ยวนู่นเลย แม่เอานี้เอานี้เอานี้ ต่างคนต่างมวยขวายกห้าอะไรเนี่ย ชิงน้ำแล้ว จังหวะ
ร่างกายดีแล้วคม
ทีเดียว เนี่ยไปนี่ ถ้าเองเกี่ยวขาปุ๊บอ่ะมาเตะมา ปุ๊บเตะมาปุ๊บถ้าเองเกี่ยวมันไม่ลงเองแพ้ แต่ถ้าเองเอาลูกชนะมา ปุ๊บไปนี่คือลูกชนะ เมื่อในเมื่อกันเราไปแล้ว5-1เราไป
อยู่เฉยๆด้
นี่คือลูกชนะ สอนลูกชนะให้น้อง มาเตะมา เอาแว่นเดี๋ยวฝากชื่อนางแจ้งมา
พี่ยอด
มาเวียนมา สอนลูกชนะโอเคแว่น บอกคำเดียวว่าอาทิตย์นี้หันหลังแข้งเย่
ตามแผนตามแผน
เดี๋ยวมา อะไร